สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับ วันนี้ก็มีทรัพย์สวยๆนำเสนอเช่นเดิมนะครับ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น รีโนเวทแล้วนะครับ อยู่ในทำเลดีมากนะครับ อยู่บนถนนหทัยราษฎร์นะครับ โครงการ เคซี.พาร์ควิลล์ นะครับ หลังนี้ ทำเลดีอยู่ระหว่างตลาดหทัยมิตรกับตลาดมารวยนะครับ ไปตลาดหทัยมิตรก็ประมาณ 4 กิโล ตลาดมารวยก็ประมาณ 4 กิโลนะครับ เข้าจากถนนตัวบ้านนะครับ หลังที่ผมจะพาไปดูเนี่ย เข้าจากถนนหทัยราษฎร์เนี่ย แค่ 300 เมตรเองนะครับ ด้านหลังผมนี่เป็นสวนหย่อมของหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวผมพาดูสวนหย่อมก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้เป็นซุ้มประตูหมู่บ้านนะครับ ก็ สวยๆถนนเมนกว้างๆแบบนี้นะครับ เข้ามานิดนึงก็จะเป็นสวนหย่อมของหมู่บ้านตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ใกล้อะไรบ้างนะครับ ใกล้ตลาดหทัยมิตร ประมาณ 4 กิโลนะครับ ตลาดมารวยก็ประมาณ 4 กิโล ออกจากหมู่บ้านไปเนี่ยเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะไปตลาดมารวยนะครับ ไปออก สุขาภิบาล 5 สายไหมพหลโยธินนะครับ ถ้าออกจากหมู่บ้านไปเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะไปตลาดหทัยมิตร ไปมีนบุรีเลียบคลอง2ออกคูบอนได้นะครับ นี่นะครับ ทำเลดีมากนะครับ ตรงนี้ ใกล้ จุดขึ้นลงทางด่วนจตุโชตินะครับ โอเค เดี๋ยวตามผมไปชม ตัวบ้านกันต่อนะครับ ไปเลยครับ เอามาถึงบ้านที่ผมจะนำเสนอวันนี้แล้วนะครับ นี่หลังนี้เลยนะครับ ไปชมกันเลยครับ อันนี้จะเป็นถนนหน้าตัวบ้านนะครับ ฝั่งนี้จะมาจากทางถนนหทัยราษฎร์นะครับ เข้าจากถนนหทัยราษฎร์มานิดเดียวนะครับ ก็ถึงตัวบ้านนี้แล้วนะครับ ประมาณ 300 เมตรนะครับ นี่หลังนี้เลย เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะครับ รีโนเวทให้แล้วสวยๆเลยนะครับ 50.6 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ ด้านหน้า ต่อเติมหลังคาที่จอดรถไว้แล้วนะครับ จอดรถในบ้านได้ น่าจะได้ 2 คันนะ ขึ้นตรงคันหนึ่งแล้วก็ เอี้ยวทางซ้ายคันหนึ่งได้นะครับ นี่เลยนะครับ พื้นปูกระเบื้องให้แบบนี้ ทางนี้จะมีประตูบานสไลด์กระจกนะครับ เข้าครัวด้านหลังนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเข้าโถงตรงโถงบันได แล้วก็จะมีประตูทางเข้าหลักอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นบานสไลด์กระจก สไลด์ได้2ฝั่งนะครับนี่ หลังนี้เนื้อที่ 50.6 ตารางวานะครับทำเลดีมากๆนะครับ เข้าออกได้ หลายช่องทางเลย นี่ฝั่งนี้จะเป็นพื้นดิน โรยหินไว้นะครับ จัดสวนหย่อมได้นะครับ ด้านหลังเป็นพื้นที่โล่งนะครับ เป็นทุ่งนาลมดีมากๆนะครับ เย็นสบายมากเลย แล้วก็หน้าบ้านหลังนี้นะครับ หันทิศเหนือนะครับ อันนี้ฝั่งหน้าบ้านเดี๋ยวให้ดูมุมนี้นะครับ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ นี่หลังนี้ไปชมภายในบ้านกันนะครับ โถงชั้นล่างก็พื้นเป็นแบบนี้นะครับ แกรนิโต้ แผ่นใหญ่60 x 60 เซนนะครับฝ้าเป็นฝ้าชับเรียบ แล้วก็เล่นระดับไว้1จุดนะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้ลมดีมากเลยพัดตึงตึงตึงเลยนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้จะเป็นบันไดนะครับราวบันไดให้ อย่างแบบนี้เลยเป็นสแตนเลสแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับห้องน้ำชั้นล่าง ห้องน้ำชั้นล่างอยู่ตรงนี้นะครับก็ปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้สวยๆพร้อมใช้งานนะครับ นี่ ชักโครกจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ใช้อย่างดีเลยเป็นแบบชิ้นเดียวแบบนี้นะครับ ไปชมกันต่อนะครับ ถัดมาโซนนี้จะเป็นโซนครัวเดิมของโครงการนะครับนี่ก็จะมีเคาน์เตอร์อยู่2ฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะมีซิงค์ล้างจานให้นะครับ1ชุด อันนี้จะเป็นครัวเดิมจากโครงการนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้ แล้วก็ ถัดมาตรงนี้จะเป็นส่วนที่ต่อเติมเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นครัวอีก1ชุดนะครับ นี่มีเคาน์เตอร์มีเตาแก๊สแถมให้นะครับเตาแก๊ส2หัวแบบนี้เลย ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับนี่ แถมเครื่องดูดควันให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น prop แต่งนะครับเป็นเครื่องทำน้ำดื่มนะครับท่านใดที่ มีบ้านสวยๆแล้วนะครับอยากมีเครื่องทำน้ำดื่มนะครับไม่อยากไปหิ้วให้หนักจากห้างนะครับก็ตัวนี้แนะนำได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ผมดูแลติดตั้งย้าย service ให้นะครับเปลี่ยนไส้กรองให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับฝั่งนี้จะเป็นด้านหลังของตัวบ้านนะครับก็เป็นลานซักล้างแบบนี้ นี่ด้านหลังเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้นะลม พัดเข้ามาดีมากนะครับนี่นะครับ เปิดหน้าต่างนี้ไม่ต้องเปิดแอร์เลย ลมดี นี่แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูบานสไลด์นะครับออกไป หน้าบ้านนะครับ โอเคตามผมไปชม ชั้น2กันต่อได้เลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูมุมนี้นิดนึงนะครับห้องโถง จากภายในบ้านออกไปหน้าบ้านนะครับ นี่เลย ห้องโถงกว้างมากนะครับเป็นรูปตัว L มาถึงตรงนี้เลยนี่เลยนะครับ โอเคไปชมชั้น2กันต่อได้เลยครับ นี่พื้นบันไดเป็นแบบนี้เลยเป็นแผ่นเดียวแบบนี้นะครับเป็นแกรนิตนะครับแล้วก็ราวบันไดให้เป็นสแตนเลสแบบนี้เลย ขึ้นมาถึงชั้น2นะครับก็พื้นเป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่นะครับ60 x 60 เซนสีเดียวกับชั้นล่างนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นห้อง master bedroom ของหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้หันหน้าทิศเหนือนะครับหน้าบ้านทิศเหนือ นี่ห้อง master bedroom ก็อยู่โซนด้านหน้านะครับฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบ แบบนี้ นี่เลยนะครับ ห้องน้ำจะอยู่ทางนี้นะครับ ห้องน้ำชั้นบนเนี่ยจะมีประตูทางเข้า2บานนะครับก็เข้าจากทางห้อง master bedroom 1บานนะครับแล้วก็เข้าทางโถงบันได1บาน ไปดูห้องน้ำกันนะครับห้องน้ำชั้นบน นี่ก็ปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับ ปรับปรุงให้สวยๆแบบนี้เลยบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับ ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ หันกลับมานิดนึงจะเป็น โถงบันไดชั้นบนนะครับนี่เลย บ้านสวยทำเลดีนะครับ เคซี.พาร์ควิลล์ ถนนหทัยราษฎร์นะครับ ตรงนี้ใกล้อะไรบ้าง ใกล้ตลาดหทัยมิตรใกล้ตลาดมารวยนะครับสองตลาดเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันพอๆกันนะครับระยะทางประมาณ4 กิโลนะครับ ใกล้โรงเรียน เบญจมราชาลัยนะครับ เบญจมราชาลัยประมาณ3 กิโล เบญจมราชาลัยซอยไทยรามัญนะครับจากตัวบ้านไปประมาณ3 กิโลนะครับ นี่เลยอันนี้เป็นห้องที่2นะครับห้องนี้จะอยู่โซนด้านหลัง ของตัวบ้านนะครับนี่ให้ดู ด้านหลังนะครับนี่จะเป็นวิวแบบนี้ โอ้ลมดีมากนะครับ นี่เลยนะครับ โอ้เห็นถนนหทัยราษฎร์ไหมครับรถวิ่งอยู่นะเข้ามานิดเดียวนี่เองนะครับหลังนี้ ห้องเดี๋ยวไปดูห้องนู้นจะชัดกว่านี้นะครับ ไปดูห้องถัดไปนะครับห้องที่3นะครับ นี่อันนี้จะเป็นห้องที่3นะครับห้องที่3ก็จะอยู่โซนด้านหลังเช่นกันนะครับ2กับ3อยู่คู่กันนะครับอยู่โซนด้านหลัง นี่เลยนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับหรือดูหลังนี้และชอบนะครับก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ @home4 @home บ้านแล้วก็เลข4นะครับ นี่ให้ดูนะครับ เห็นถนนหทัยราษฎร์ไหมครับที่รถวิ่งอยู่นะครับ มองเห็นรถวิ่งชัดเจนนะครับ เข้ามาเพียง300 เมตรนะครับถึง ตัวบ้านหลังนี้แล้วนะครับทำเลดีมากนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็สำหรับรีวิวบ้านหลังนี้นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ